หน่วย ปริมาตร น้ำหนัก
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในวันนี้มาพบกับคุณครู Dearr หรือนางสาวมนทิชาแก้วแกมทอง คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดไซน้อย ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ ในวันนี้เรามาพบกันในหน่วยปริมาตร น้ำหนัก คุณครู Dearr มีสาระความรู้ในหน่วยมาฝากเด็กๆมากมายเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้ คุณครู Dearr มีเพลง If You're Happy มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ให้เด็กๆไปยืดเส้นยืดสาย เด็กๆเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเต้นกันเลยค่ะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่อง ปริมาตรของที่อยู่ในภาชนะต่างกัน ปริมาตร คือ ปริมาณของสิ่งต่างๆ เช่น ปริมาณน้ำในภาชนะ
คุณครู Dearr จะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องปริมาตรของที่อยู่ในภาชนะต่างกัน ในวันนี้คุณครูเตรียมขวด3ใบที่มีขนาดแตกต่างกัน โดยใส่น้ำสีไว้ให้เด็กๆสังเกตง่ายๆนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าขวดทั้ง3ใบมีปริมาณน้ำเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะปริมาณน้ำของขวดทั้ง3อยู่ในระดับเดียวกันค่ะ แต่ เด็กๆคิดว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในขวดจะเท่ากันไหมคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ โดยเด็กๆจะต้องมีแก้วขนาดเดียวกันทั้งหมด3ใบนะคะ เด็กๆเทน้ำขวดที่1ใส่ลงไปในแก้วค่ะ ใส่ให้หมดขวดเลยนะคะ ตามด้วยขวดที่2และขวดที่3ค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่า ปริมาณน้ำในแก้วของขวดทั้ง3ใบเท่ากันไหมคะ ขวดใบที่1 ขวดใบที่2 และ ขวดใบที่3 มีปริมาตรน้ำไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าเราจะใส่น้ำไว้ในระดับเดียวกันตั้งแต่แรกค่ะ ปริมาณน้ำที่อยู่ในขวดขึ้นอยู่กับขนาดของภาชนะที่เด็กๆเลือกใส่นะคะ กิจกรรมที่เด็กๆได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้สามารถสรุปได้ว่า ปริมาตรน้ำที่อยู่ในภาชนะที่มีขนาดต่างกัน ถึงแม้ความสูงของน้ำจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ปริมาตรน้ำก็มีขนาดที่แตกต่างกันค่ะ กิจกรรมต่อไปที่คุณครู Dearr นำมาฝาก คือเกมการศึกษาค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ
เกมการศึกษา จับคู่ภาพปริมาตรน้ำกับตัวเลข ให้เด็กๆสังเกตปริมาตรน้ำว่าตรงกับตัวเลขใด
ในวันนี้เด็กๆก็ได้รับสาระความรู้ในหน่วยปริมาตรน้ำหนัก เด็กๆสามารถมาเปิดคลิปดูย้อนหลังทบทวนความรู้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และในวันนี้คุณครู Dearr ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆทำกิจกรรมตามคลิปที่ได้รับชม และวาดภาพผลการทำกิจกรรม ให้ผู้ปกครองส่งคลิปขณะทำกิจกรรม และภาพผลงานให้กับครูประจำชั้นค่ะ